กอดเจ้าปัญหา
เฮ้ยนายกดเราทำไมเนี่ย นายกดเราทำไมเนี่ยนายนิชิน
ผมตีไม่ติดแต่เดี๋ยวสี่ทีอะ
นายมากดเราทำไมเนี่ยเฮ้ยเราก็แบบห่วงเนื้อห่วงตัวนะ
เอา
แล้วเขา
เอ้ย
แล้วเขาดูเลิกลักอะไรนะ
เอาคืนไปเลยนายเอาคืนไปเลย
หืม
นายเอาคืนไปเลยเออ นายจะหลงไหม นายมานี่
ป้าจัดการแจ็คกี้ที
นายมานี่นายอยู่นิ่งๆนายก็เอาคืนไปเลยเราไม่เอานายเอาคืนไป นายอยู่นิ่ง
มีใครมีปูนสัก
ๆเดี๋ยวพ่อแม่เราด่า
จะไปตีบัตรประกัน
นิ่ง
สักถุงไปขับรถดิพี่ไปเอารถมา
อะไรนะพี่
เอารถมา
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆเอ้ยนายเอาคืนไป นายต้องอยู่นิ่งๆเฮ้ยนาย
ไปดูแจ็คกี้
ของนายคืนไปเลยแล้วนายมากดเราทำไม
ก่อนนี่ชิก็ก่อนคนทั้งแก๊งอ่ะ
แล้วนายก็เอาคืนไปไง มา นายมาเอาคืนไปเลย